นี่ที่บ้านที่ซื้อไว้ ที่ดินที่ซื้อไว้น่ะ เห็นไหม เห็นภูเขาไหม <laughs> ไปแล้ว เสียงเพลงดังมากเลย
ส่งมาบวชเป็นตัวเจ้าซึกเร็วนะ
จะมาปลูกดอก เราไปปลูก
ที่เราใส่ไข่ใด
เออ น้องถ่ายไปแล้ว
ขาย
ส่งมาจ้างเขา
ถ่ายเบอร์ไปแล้ว เอาต้นไม้มาปลูก ต้นดอกไม้มาจากกรุงเทพ จะมาลง
เป็นเชียงเป็นเจ้าเจ้า
จะมาลงไว้ตรงนี้ พี่สาวมาช่วย นี่ที่ร้านจะทำร้านตัดขนหมา ยังไม่ว่างมาทำพ่อเขา นี่เอาลีลาวดีมาลงนี้ก่อน ดูหญ้ารกมากเลย เดี๋ยวเรามาปลูกกัน ให้น้องขุดเอง ไป เอานี่ลงนี่ดีกว่า เอาทองอุไรไว้ตรงนี้
นี่ก่อนนี่นั่นตัวไห่อะไรที่นี่
ไม่อยากได้บนเจ็บมือให้มันน่ะ
น้องไล่น้องลงเก่าเนี่ย
ลงนี่ลงนี่
เนี่ย
เออน้องจะเอาอันนั้นลง
เนี่ย เออจะบอกยังน่ะ เออน่ะเอาน่ะ ไปเอาน้ำเมียงมา
เหม็นเน่าเลย
แต่เหม็นยาต้นไม้น่ะกะ
ก็
เออ ยาต้นไม้นี่ เดี๋ยว แค่เอาดูนี่ มันเหม็นได้ มันจะไข่งามไหมพักพักหมดนี่ ฝนลงหัวนี่นะมันจะไข่ผูกละผูกขวางทีเดียว
มองเห็นเปล่ากล้อง
เดี๋ยวมันเอาลงเลย เอ๊ะมันได้น้ำพุมันดีวะมันพุหน่อย เอ๊ะเหี้ย ลืมมันน้ำพุมันมัน
เดี๋ยวกลับเอาใหม่
ไปน้ำพุมาตักเอาน้ำนะบัวนะ
อืม ไปไป
มีน้ำยังหลดตัวละเออน้ำยังมีละ
เนี่ยคนเดียวนี่ นี่เอา
พูดดูเลย
เอานี่ลง
นั่นแหละเราลงละ แล้วก็เอาปูกัน
นี่พระอุไรเนี่ยลง
เออแล้วหนึ่งห้องไล่มาเป็น
ตายไปไหน
นี่เป็นปีนะแล้วก็เจาะงานนี่ก่อนเลยดิ
ก็กันไปก่อนนี่ซะเองไปเกิดค่อยไปไหนกันไป
อืม เออนั่นน่ะเจาะนาออกง่ายออกก่อนแล้วก็พุด เอาลักออกมาอันแต่มันตอกมันลงนะนี่นี่เราเอามาเนี่ย มาตอกตอนที่มันฝนตก
ต้องเอามุ้ยมาตก
เออกระโบกกระตอก
ขอน มันมีแรงส่ง ต้องขอน
อันนี้น้ำพริกไม่เดียวอย่างนี้ นี่ได้
แต่มันลำบากนะ อันนี้ข้อนั้นมีแรงส่ง นั่นก็
โอ้ยพักกระจับไข่งามรู้สึกว่าปลูกฝัง อยู่มาได้อย่างกระจางบุญมัน นี่ ก่อนโอ้กับมันยะนี่นี่ แต่นี่ ดีดีนี่ วิ่งอะกะ แต่มาเป็นหั่งนะมันตกกันไป อย่างนี้นะเอีย
นี่ดอกก็มันแต่
กระดอกกุศลนะมันลำไยสาย ดอกกุศล ปลูกให้จาง
นี่เนี่ยเจ้าของมาปลูกของตายเนี่ย
พอมัน แต่มันคมสู้นานี่มันเข้านาฝนแต่งเออน่ะ ยังดีนะดินหลวนนะคะยังพูดดินใหม่ก็พูดลงนี่ พูดลง มันยากกงใกล้นะวะนะโอ้ยมานี่ใคร เอาว่าไปกินกันเลย ก็จะไป ไปเอาหนึ่งมาหนึ่งถือกันเลยจ้ะ นี่น้องถือ
เอา
เอาบัว
โอ้
เอาบัวมากัน พอเพจมันจะตายนี่เนี่ย <laughs> แต่ง่ายอย่างได้มันติดแล้วนะนี่ปีนี่
ต้องย้ายแล้ว
ง่ายแล้วนี่นี่ เขาตัดตอนแล้วกันนี่นะ โอ้ยก็ห่างแล้วนี่นี่ก็จะไข่แล้วมาปลูกนี่ ไม่เอาเสียแขนยาวกูไม่เอามาเลย ดูมันเอาจะมาหดน้ำให้มันเลี้ยงให้แค่แก๊กกันนี่ นี่เขาปล่อยน้ำเลี้ยงมาแล้วเดี๋ยวเขาเอาเอาขี้เลี้ยงแล้ว เดี๋ยวตีก็ยาวหมูนี้ก็เนี่ย เราจะให้เอง เอาเอาอันแปะมาปลูกเอาอันถั่วไห่มาปลูกถั่วโอมนะนี่ ปลูกนี่ ปลูกเดียว
ไปดู ขุดแข็งมากดิน <laughs> เออ เออ เห็นไหม แข็งมากเลย พี่สาวปลูกผัก ใบอะไรนะยอดฟักทอง แล้วก็ถั่ว หญ้าขึ้น แล้วมาปลูกใหม่ อือ อันนี้เหลืองปีปรียาธรนะคะ เหลืองปรียาธร หรือดอกตาเบเหลือง จะมาปลูกตรงนี้
เอาให้ขวดน้ำนี่
จะมาปลูกลงตรงนี้ไว้หน้าบ้าน
โอเค เออดอกนี่จริงก็ไปหันนั่นนะ
นี่เลย ไปลงไว้ตรงโน้น
อันนี้ไม่ใช่หมูนี่ไม่
ปลูกเสร็จละ แข็งมากเลยดิน มันจะเป็นหรือตายปลูกทิ้งไว้ นี่นะคะ ปลูกทิ้งไว้เนี่ยเห็นไหม เหลืองปรีลียาธร หรือตาเบเหลือง เป็นไม้ดอกสีเหลือง จะ รอดไหม นี่ถนน ภูเขา ปลูกทิ้งไว้ก่อน ฮะ นี่จะปลูกตรงนี้อีกแข็งมากเลย ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้ ต้นอะไรดอกเหลืองเหมือนกัน อันนี้ต้นฝ้าย ดอกฝ้ายของแม่ ดอกฝ้ายแม่มาเก็บอยู่ ดอกฝ้าย ที่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ ร้าน ร้านจะทำเป็นร้านตัดตัดขนหมา นี่ไงยังไม่เสร็จ นี่เป็นลานจอดรถ จอดรถ ลูกค้าเวลามาตัดขนหมา เขายังไม่เสร็จเขายุ่งงานเขาอยู่ เดี๋ยวมาปลูกต้นไม้ต่อ เสร็จละ เดี๋ยวเอาน้ำมาลด ดูดายหญ้าหมดเลย นี่เมื่อกี้ดายหญ้าตรงนี้หมด โอ้ยเหนื่อย ปลูกปลูกต้นนี้ ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งตรงนู้นต้นหนึ่ง ตรงข้างหน้าอีกต้นหนึ่ง ทั้งหมดสี่ต้น เดี๋ยวเราไปรดน้ำกัน นี่ก็ดอกสีเหลืองเหมือนกัน อันนี้เหลืองปิริยธร ไม่รู้จะรอดไหม เดี๋ยวเอาน้ำมาลดก่อน นี่ทองอุไร เดี๋ยวไปตักน้ำก่อน บ้านยังไม่ <coughs> ยังไม่มาอยู่ เลยไม่มีน้ำประปา ยังไม่มีคนมาอยู่ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปตักน้ำ ตักตรงคลองนู้น เดี๋ยวไปตักน้ำ ไปตักน้ำ ตักน้ำในคลอง ตรงนู้นน่ะ ไป ไปเลย ญาติ ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป ร้อนมากเลยดูเหงื่อ ปลูกทิ้งไว้งั้นน่ะ ไม่จะรอดหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ที่นี่ อยู่ที่กรุงเทพ นี่ที่ตรงนี้สวย เขาปลูกบ้านนะเห็นเนินเห็นเขาเลยนะ เห็นทิวทัศน์สวยมากเลย เนี่ยถ้าปลูกตรงนี้ในบ้านนะ แต่เป็นที่คนอื่นตรงเนี้ย ที่ของเราตรงนู้นหน่อยเดียว ไม่เยอะ ถ้าจะลงตรงไหนนี่ตักน้ำ มีบันไดลงไหม นี่คลองน้ำอะ คลองน้ำเห็นไหม แล้วไปตักตรงไหนอ่ะ ไม่มีบันไดลง บันไดลงตรงไหนอ่ะ มีบันไดตรงโน้น <laughs> หัวหายแล้ว เดินมา ตรงนี้มีบันได ตักน้ำรถ จะลงได้ไหมเนี่ย ลงได้ปะ เดี๋ยวกลับก็ จะลงได้ไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวลองลงไป ลงได้อยู่ เห็นไหม โอ้ยขึ้น ไป กลับกล้อง ตักมาได้แล้วน้ำ น้ำคลองเห็นไหม คลอง ลงไปตัก ไปรด รดน้ำก่อน รดให้หน่อยนึงวันนี้อาจฝนอาจจะตก ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องมาลด <laughs> ได้กระป๋องเดียว เหนื่อย เห็นไหมวิววิวสวยไหม เออถ้ามาปลูกบ้านอยู่ตรงเนี้ยวิวสวย มีทุ่งนาเห็นไหม <laughs> อืมทุ่งนาเขาข้างหลัง วัดอะไรนะ พุทธบาทสุทธาวาสอยู่ข้างหลัง Unseen Thailand ขึ้นไปข้างบนสุดยอด มีวัดอยู่ข้างบน มีเจดีย์เล็กๆเล็กๆอยู่บนยอดเขาเนี่ยไปไปทางเส้นนี้แหละ <laughs> ถ้ามาปลูกบ้านตรงนี้สวยเลย กล้องจะโยกหน่อยนะไม่มีไม่มีไม้กันสั่น เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้กัน <laughs> มองไม่เห็นหรอกไม่ได้ใส่แว่น มองไม่เห็นหน้าตัวเอง นี่ข้างบ้านมีเขาขายที่ ขายบ้านพร้อมที่ดิน กว้างนะ มีต้นลำไยเต็ม เห็นไหม มีตังจะมาซื้อ เดี๋ยวมาถึงละมาถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวกลับกล้อง มาถึงแล้ว แล้วก็รด ให้หน่อยเดียวพอ <laughs> เดี๋ยวฝนก็ตก หน่อยเดียวพอ อีกสองต้น ที่ไปตักอีก อีกสองต้นนี้ เมื่อกี้ลงไปตักตรงโน้น น้ำคลอง คลองละคลองชลประทานนะ คลองส่งน้ำ ตัก เราเดินไปทางโน้นที่เราอยู่ตรงโน้น ที่เราอยู่ตรงโน้น เดินไป นี่น้ำ เขา สวยไหม อ่า อันนี้หนึ่งต้นรดน้ำแล้ว อันนี้ดอกสีเหลืองนะคะ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไป หาดูชื่อใหม่ เอามาปลูกสองต้น ให้เป็นแนวรั้ว แล้วก็ตรงโน้น แล้วก็ตั้งหน้าบ้าน สี่ต้นวันนี้ปลูก ร้อนมากเลย ดายหญ้าด้วย เนี่ยดายหญ้าเมื่อกี้หญ้ารกเต็มเลยนะตรงเนี้ย เนี่ยดายหญ้า ดายหญ้าไปกองนู้น ไปกองตรงนู้นก่อนเดี๋ยวให้หลานทำต่อ นี่ร้านตัดขนหมา เขายังสร้างไม่เสร็จ กว้างอยู่นะ แปดสิบกว่าตารางวา กว้างอยู่ นี่ต้นลีลาวดีปลูกไว้ นี่เอามาจากกรุงเทพเหมือนกัน ลีลาวดี สีขาว สีขาวอมเหลือง กลิ่นจะหอมมากต้นเนี้ย สีจะสวยต้น นี่หญ้าทั้งนั้นเลยเห็นไหม ไม่มีคนทำ อีกหน่อยเกษียณอาจจะมาอยู่ที่นี่ เห็นบรรยากาศนะหน้าบ้าน สมมุติเรายืนอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่ว่าหน้าประตูบ้านนะ หน้าประตูบ้านนะ นี่เห็นภูเขาเลยเห็นไหม ภูเขานู้นน่ะแหลมแหลม ข้างบนเป็นวัด นี่เขาขายบ้านตรงข้าม เห็นไหมวัดอยู่ข้างบน Unseen Thailand อยู่ข้างบน วัดพระบาทสุทธาวาสหรือ เขาเรียกวัดอะไรนะ เฉลิมพระเกียรติ รอยพระบาทที่มีรอยพระบาท ใครมานู่น สวยขึ้นไปถึงยอดได้เลยเนี่ยแหลมแหลม รถรถไปถึงแล้วก็เดินเท้าด้วยขึ้นบันไดต่อ ข้างบน แต่ช่วงนี้เขาปิดโควิดเขาไม่ให้ขึ้น ขึ้นได้จะถึงแค่ตรงวัดแต่ ขึ้นไม่ถึงยอดปลายนู้น ปลายที่มีศาลาอยู่ข้างบน เขาปิดช่วงนี้โควิด เนี่ยถ้ามาปลูกบ้านตรงนี้สวย ท้องฟ้าครึ้มเลยฝนจะตก ไปละร้อน เดี๋ยวปั่นจักรยานกลับ นี่ถนน ตรงนู้นขึ้นไปถนนสายไปเชียงราย ออกปากซอยนี่ไปถนน ลำปางเชียงราย ไปแล้วค่ะ <laughs> มาดูที่ บ๊ายบาย